ของดีอะไร อะไรคือของดี หลวงปู่แหวนท่านว่าไว้แบบนี้ ของดีไม่ใช่ของที่ต้องหาจากที่ไหน แต่คือสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวของเรา แค่เรามีร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไข้ ไม่พิการ แค่นี้ก็ถือว่ามีของดีอยู่แล้ว ของดีไม่ใช่เครื่องรางจากเจ้าพ่อเจ้าแม่ ไม่ใช่ของขลังที่ต้องไปแสวงหาที่ไกล ของดีจริงๆ ต้องเกิดจากใจของเราเอง ความดีที่ยังไม่มีก็ให้เพียรสร้าง ฝึกให้ใจดีมีศีลธรรม มีเมตตา หลวงปู่แหวนบอกไว้ชัดเลยว่า ของดีอยู่ในตน มองให้มันเห็น หาให้มันเจอ ภายในใจตัวเองนี่แหละ จึงใช้ได้จริง อย่าไปมัวหาอะไรนอกตัว เพราะแท้จริงแล้ว ของดีที่สุดก็คือใจดีๆของเรานี่เอง